สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวค่ะ หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินชื่อแล้ว แล้วก็รู้ว่าน้ำมันมะพร้าวทำอะไรได้บ้าง
แต่หลายๆ
ท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักน้ำมันมะพร้าว เฮ้ยมันทำอะไรได้บ้าง เอ้ามันมีอยู่จริงหรอ
แล้วมัน
ทานได้จริง ๆ หรอ โอเคค่ะ
โอ
เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าน้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์อย่างไร แล้วก็สามารถทานได้หรือไม่สำหรับวันนี้นะคะ
แต่
ขอ inspiration Tropicana น้ำมันมะพร้าวตัวนี้เลยนะคะ
สำหรับ
น้ำมันมะพร้าวนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายตั้งแต่หัวจดเท้าเลย สามารถบำรุงได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกมะพร้าวนะคะ
ซึ่งน้ำมันมะพร้าว
ประกอบไปด้วยไขมันอิ่มตัวส่วนช่วยในการบำรุงการทำงานต่างๆ
ที่มีส่วน
ของร่างกาย
และนิยม
มากๆ สามารถนำมาเป็นการรักษาทางเลือกของโรคต่างๆ อีกด้วย
สำหรับ
สรรพคุณของน้ำมันมะพร้าวสกัดนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ช่วยในการเผาผลาญไขมัน
หลายๆ
ท่านก็ทานแล้วก็เห็นผลก็คือผอมลงนั่นเองน้ำมันมะพร้าวสกัดนะคะ
พอน้ำมัน
จะไปช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญกระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์
และ ซึ่งทำให้
ความอยากอาหารน้อยลง แล้วก็มีการสร้างไขมันดีเพื่อมาทดแทนอีกด้วยสรรพคุณข้อที่สองค่ะ
และ
ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
ตัวนี้
จะเข้าไปบำรุงแล้วก็เสริมสร้างในส่วนต่างๆของร่างกาย
ซึ่งในน้ำมันมะพร้าว
มะพร้าวนะคะ มีกรดลอริกที่เป็นไขมันชนิดเดียวกันกับที่อยู่ในน้ำนมแม่ด้วย
ที่ช่วยใน
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั่นเองสารโมโนโลลินที่เป็นสารปฏิชีวนะการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆ
ซึ่งมี ช่วยใน
ไม่ว่าจะเป็นไวรัสพยาธิหรือแบคทีเรีย
ทำให้ภูมิคุ้ม
กันเราแข็งแรงนั่นเองนะคะ
สำหรับ
ข้อที่สามค่ะ ช่วยในการย่อยและการขับถ่ายทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นสำหรับข้อที่สี่นะคะ
และสำหรับ
ถูกใจวัยผู้ใหญ่แน่นอนเพราะว่าช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลอีกด้วย
ป้องกันโรค
หัวใจความดันเบาหวานมะเร็ง
การไหลเวียนโลหิต
ดีขึ้นแล้วก็ช่วยบำรุงสมองลดอาการอัลไซเมอร์อีกด้วย
และข้อที่
ห้านะคะ ช่วยในการเสริมสร้างมวลกระดูกทำให้ลดอาการปวดข้อ
ลดอาการ
ปวดเมื่อยแล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมโทรมที่เกิดไปตามวัยอีกด้วย
สำหรับข้อที่หก
ค่ะขาดไม่ได้เลยเรื่องความสวยความงาม
น้ำมันมะพร้าว
สกัดตัวนี้นะคะ จะเข้าไปช่วยบำรุงผิวผมเล็บ
ทำ
ให้อิ่มเอิบฟูน้ำแล้วก็ดูชุ่มฉ่ำ
สำหรับเรื่อง
ความสวยความงามสามารถทำได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยค่ะ
ช่วยลดอาการ
การผิวแห้งกร้านหรือว่าผิวแตกลาย
หรือ
ผิวที่มีปัญหาเสื่อมโทรมจากการโดนแดด และช่วยในการฟื้นฟูสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นแผลสดหรือว่าเป็นแผลจากภายในหรือว่าความเสื่อมโทรมต่างๆนั่นเอง
สรรพคุณมากมาย
ขนาดนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะทานอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้จัก
และ
บอกเลยเป็นสิ่งมีประโยชน์ใกล้ตัวที่แบบไม่ควรมองข้ามเลย มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายขนาดนี้ มองข้ามได้ยังไงสำหรับหมิวนะคะหมิวเลือกทาน
และ
Tropicana ตัวนี้
ซึ่งเป็นน้ำมันมะพร้าว
มะพร้าวสกัดที่มาในรูปแบบแคปซูล ช่วยในการทานง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยในการดูดซึมง่ายขึ้นเพียงวันละ
ทาน
สามถึงห้า เม็ดเท่านั้นช่วยในการบำรุงส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็ช่วยในการบำรุงผิวพรรณเส้นผมของเราอีกด้วย
แบบแผง
สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแบบแผงมี สิบ แคปซูลแบบกระปุกเผื่อใครไม่พอไม่หนำใจ
และ
สามารถหาซื้อได้ที่ช่องทาง Shopee Lazada พิมพ์ search ว่า Tropicana ได้เลยค่ะ
หรือช่องทาง
จำหน่ายอื่นๆ กาเมดมาร์เก็ต บิวเทรียมเมี่ยงและร้านสบายใจ
ร้านใบ สำหรับวันนี้
ก็ขอแนะนำข้อมูลดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนนะคะ
ฝาก
ไว้ด้วยค่ะน้ำมันมะพร้าวสกัดจาก Tropicana ค่ะ